อำเภอปราสาทนะพี่
อำเภอปราสาท
ปราสาทมานี่มานี่ไปไปใกล้ๆหน่อย
อำเภอปราสาทไหนอ่ะ
อำอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
อัน อันนี้แม่นจังหวัดสุรินทร์บ่ครับ
อ๋อที่ ทุนี่สุรินทร์แต่ผมผมไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ทางไหน
อ้าวพี่ไม่ใช่คนแถวนี้เหรอ
ไม่ใช่ผมคนกรุงเทพผมมาได้เมียที่นี่
ฮะ คนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
โอ้ยแม่น
ผมมาได้เมียที่นี่สามเดือนแล้วผมตกงานโควิดผมมาอยู่ที่นี่
นึกว่าอยู่คนทั้งชาติแม่ง แต่ว่าสำเนียงพี่นี่คนสุรินทร์เท่านั้นเลยนะเป็นคนมาเนี่ย
ไม่ใช่ผมคนกรุงเทพผมอยู่แถวคลองเตย
คลองเตย
เออ
โอ้โหสลัมเนื้อเปล่าเนี่ย
ไม่ คนกรุงเทพมาได้เมียที่นี่ตกงานอ่ะผมไม่รู้เลยปราสาทไปทางไหนเนี่ย
ฮะ ตกงาน ตายอะบ้านนี้ให้กันเลยวะ
คุณ ไม่ไม่ลองไปถามคนอื่นนะ
เฮ้ยผมก็ไม่เห็นใครไงผมเข้ามาเนี่ยผมข้างหน้ามันก็เป็นหลุมเป็นบ่อกันหมดเนี่ย
เอ๊ะ
เออพี่พี่สรุปสรุปพี่คนกรุงเทพนะ
คนกรุงเทพ
กรุงเทพเขาพูดแบบนี้เหรอพี่
เอ๊ะพูดอย่างนี้นี่ผมพูดมาทั้งชีวิตเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ฮะ พูดตั้งแต่เด็กแล้ว
นี่พูดอย่างนี้กล่าวหาว่าผมเป็นคนเขมรบอก
ใช่พี่อะคนเขมรนะ
มันอยู่ส่วนใดของกรุงเทพ
เอ๊ะ
เออ พี่อยู่ส่วนไหนของกรุงเทพอะพี่อยู่แถวคลอง
ไอ้ พวกเองอยู่แถวไหนนี่
กูว่าอยู่มากูว่าอยู่
พูดจาอย่างนี้นี่
ผมคนกรุงโพผมคนอุบลพี่ผมคนอุบล
มหาไทยแท้
คนอุบล
ใช่ครับ
เอ๊ะหน้าตาเองสระกล่าวจริง
โอ้โอ้สอกกาวพร้อมกันเลย
บัดนอกมากเลย
แสดงสรุปพี่คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพผมมาได้เมียที่นี่ผมตกงานโควิดค่ะ
แต่
ผมมาได้เมียที่นี่เลยผม
สำเนียงพี่ออกไปทางเขมรยังไงไม่รู้นะ
ไม่ใช่ ผม มาอยู่ที่นี่ผมจะพูดเหมือนเขมรได้ไงผมมาอยู่ที่นี่ได้สามเดือนเอง
เอา สามเดือนยัง เมียกูเดี๋ยวมาอยู่ประมาณสิบปีไอ อ่าสรุปพี่ไม่รู้จักทางนะทางไปบ้านอ้นรู้จักไหมครับผมจะไปอ่าบางทีพอดีว่าหลุมเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นคลองแต่ว่ามันมีบ้านคนอยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่เลย
ไม่รู้ ไปไหนนะ
ผมจะไปบ้านอ้นครับ
อ้นไหนกูจะรู้บ่นี่บ้านอ้นไหนนี่ไม่ใช่คนพื้นที่ด้วย
ไม่ใช่คนพื้นที่
เออ
แต่ว่าผมผมผมว่าพี่ใช่เลยนะ
แต่ว่าเมียเมียผมน่ะเมียผมรู้เมียผมคนสุรินทร์
เมียพี่คนสุรินทร์
ใช่ผมคนกรุงเทพผมได้เมียที่นี่
อ๋อ พี่คนเมียกี่คน
คนเดียวเย้ผมจะมีอะไรเอ็งพูดออกคลิปทำไมอ่ะเมียกี่คนเนี่ย
คนเดียวเหรอ เออ เออผมอันนี้เฉยๆผมพูด
ฮะเอ็งพูดออกคลิปทำไมเอ็งต้องการให้ครอบครัวเขาแตกแยกบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมแค่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ใจ
ไม่เอ็งจงใจนะเอ็งจงใจ
ใจเย็น
เอ็งคุย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ใช่เอ็งคุยเมื่อกี้เอ็งไม่ได้บอกว่า
อุ้ยใจเย็นพี่
จะบอกมีเมียสองมีสามน่ะ
เรา เราคนไทยด้วยกันเราคนไทยด้วยกัน
ไม่ใช่เอ็งเอ็งจะทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันบอก
ผม ไม่ใช่ผมแค่อยากถามว่า
เอ๋เอ็งไปเลยปราสาทอยู่ทางไหนเอ็งไปตรงนั้น
เอา เอา
กูไม่รู้ดอก
ผมไม่รู้จักทางเข้าไป
ยิ้มขึ้นแล้วนี้ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
ๆตอนเนี้ยกูประสาทนะ
อุ้ย
โมโหแล้วนะ
ตอนเนี้ย
เออ
เอ๊ะนี่
ผมผมว่าพี่เป็นประสาทแล้วแหละตอนเนี้ย
เก่งเก่ง
เย
เก่ง่ เก่ง
เออ
ยี่มากล่าวหากูเป็นประสาทอีก
ตี ตีตีเขมรเสียจังหวัดวะ
อย่าบอกอ่ะ
มีมากล่าวหากูมีเมียเยอะแล้วมาหากูเป็นประสาทอีกนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เปิดบอกผมว่าพี่เป็นคนเขมรนะเนี่ยเอาเอาใจเย็นใจเย็นพี่พี่
เอ๊ะแต่เอ๊ะแต่แต่แต่นี่ไอ้ข้างเตอ นี่มากล่าวหาว่ากูเป็นคนเขมร
พี่ผม เอาผมแค่
เอ๊ะเพื่อนกูอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ผมเป็นผมผมเป็นยูทูบเบอร์ผม
เอ๊ะคำ มึงอย่า ยี่ถ้าพวกมึงไม่เยอะดิกูต่อยแล้วเนี่ย
เออไม่ใช่ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมจะถ่ายคลิปผมว่าจะถ่ายคลิปไปหาเพื่อน
ถ่ายคลิปนี่ละเมิดลิขสิทธิ์ผมด้วยนี่
ไม่ใช่ ผมเป็นนักร้องครับผมเป็นนักร้องผมจะไปถ่ายคลิปแล้วก็ผมจะไป
เอ๊ะ เอ็งเอ็งชื่ออะไร
ผมเก่งสยามผมจะไปอัดอ่าอัด เอ็ม วี ถ่ายเอ็มวี
เก่งสยามเก่งสยามเก่งสยามไหนกูไม่รู้จัก
ใช่ เอา
กูรู้จักแต่อามกระนวล
เอาอามกันนอนได้ไงมันอยู่ข้างบนเนี่ย
อามกระนวลอามกระนุย